สาวลัคนาราศีมังกรรีบเช็คด่วนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คนที่เกิดในราศีมังกรนี้จะมีทั้งโชคดีและโชคร้ายปะปนกันไป ดวงเศรษฐีเปิดแต่ดาวโจรมาประจบพบเจอ ดังนั้นแล้วคนที่เกิดในราศีมังกรนี้ต้องได้รีบเช็คด่วนและดูแนวทางในการแก้บุพกรรมที่ท่านได้เคยสร้างเคยสะสมมา เพราะว่าดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายชะตาชีวิตของคนมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะราศีมังกรนี้ต้องได้รีบเช็คด่วน อาจจะเกิดโชคดีและโชคร้ายมาในเวลาเดียวกัน จากตำราโบราณที่เก่าแก่ที่สุดได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ ราหูย้ายทรัพย์นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวท่านและครอบครัวมีเกณฑ์จะได้รับโชคดี โชคก้อนใหญ่ ดวงชะตาวาสนาจะดี เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าทวยเทพทั้งหลาย ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งไหน ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงจะพลิก ชีวิตจะเปลี่ยน ดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ท่านนั้นไม่เคยมี ก็จะได้กลายเป็นเศรษฐี เงินล้าน มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สินเงินทอง มากมายก่ายกอง สามารถนำไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัว ตัวท่านและครอบครัวจะสุขสบาย หายทุกข์ หายโศก ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าดาวพระศุกร์เคลื่อนย้ายมาแทนที่ดาวเสาร์ทำให้ชาวลัคนาราศีนี้จะโชคดีเป็นพิเศษ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของตัวท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป หยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ปิดตาจับ หลับตาซื้อ สุ่มหยิบสุ่มจับ ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เมื่อราหูย้ายทรัพย์มีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้ ชาวลัคนาราศีนี้สมหวังสมปรารถนาอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่าดวงดาวหนุนให้ดวงชะตาชีวิตของตัวท่านนั้นได้รับโชคดี ได้รับพรจากเทพยดาเจ้าทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาคุ้มครอง ทำให้ตัวท่านนั้นเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ ก็จะมีคนรัก คนเมตตา ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุน ให้ตัวท่านและครอบครัวอยู่สุขสบาย มีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตจะเฟื่องพูนแบบไม่จบไม่สิ้น จนถึงขั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเลยทีเดียว หากใครกำเนิดเกิดในราศีนี้ ให้ทำพิธีเบิกดวง เบิกกรรม ชำระกรรมเก่า เปิดโชค เปิดลาภให้กับคนที่เกิดในราศีนี้ โดยการตั้งนะโม3ครั้ง แล้วกล่าวคำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด โอมสาธุ สาธุ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้ดวงการเงินเปิด ดวงการงานของข้าพเจ้าเปิด ดวงชีวิตให้ดี ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวอยู่ดีมีสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เคราะห์เข็ญจังไรอะไร ก็ให้มลายหายไป นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ โอมสาธุ สาธุ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา มีเงินได้ใช้ได้จ่าย ไม่ขาดสาย ไม่ขาดมือ ขอให้เทพเจ้าเหล่าเทวดา จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ ให้ชีวิตเจริญเฟื่องฟู ไม่จบไม่สิ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดอายุขัย สาธุ ถึงตัวท่านนั้นจะโชคดีเพียงไหนก็ตาม แต่ท่านห้ามประมาท และสิ่งที่ควรระมัดระวัง คือการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย หรือการไม่รู้จักประมาณ หรือการไม่รู้จักเข้ากับสังคม หรือจะเป็นการที่ท่านนั้นมีปากเสียงทะเลาะวิวาทใจร้อน สิ่งนี้ตัวท่านนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะจะทำให้ดวงตกอับและดวงซวย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ห้ามตัวท่านนั้นด่าพ่อล้อแม่ หรือพูดจาไม่สุภาพ จะเป็นการปิดดวง ปิดวาสนา ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าทวยเทพจะหายไปจากชีวิตท่าน เหล่าเทพเทวดาเหล่านั้นจะไม่มาปกป้องคุ้มครองตัวท่านอีก ดังนั้นแล้วเป็นสิ่งที่ตัวท่านต้องระมัดระวังไว้ให้ดี บางท่านนั้นอาจจะสงสัยว่าเราก็เกิดในราศีนี้ ทำไมชีวิตเราถึงไม่ได้ดิบได้ดี ยังทุกข์ยากลำบาก สิ่งที่ท่านสงสัยนั้นก็เป็นเพราะว่าบุพกรรมเก่าที่ท่านเคยสร้างเคยสะสมมาหลายภพหลายชาติยังติดอยู่ ทำให้ถึงแม้ว่าดวงดาวจะมีการเคลื่อนย้าย ราหูย้ายทรัพย์ ทั้งที่ท่านจะได้รับโชคดี แต่ก็ไม่เกิดโชค ดังนั้นแล้ว คนไหน ที่เกิดในราศีนี้ไม่ได้รับโชคลาภให้ท่านทำตามอย่างนี้คือพิธีกรรมในการชำระกรรมเก่าหรือขอขมากรรมเก่าเพื่อให้เราและตัวท่านนั้นโชคดีเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดโชคชะตาเบิกบุญมาไซตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และแม่นยำที่สุดได้ให้วิธีแก้กรรมชำระกรรมเก่าไว้ดังนี้ข้อที่หนึ่งนั้นให้ตัวท่านนั้นไปขอขมาพ่อแม่ผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นต้นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีพระคุณต่อเราจะเป็นการแก้กรรมทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะดีไปเสียหมดไม่ว่าตัวท่านนั้นจะค้าขายประกอบกิจการการงานใดๆก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีความทุกข์ความลำบากที่กัดกินตัวท่านนั้นจะมลายหายไปตัวท่านจะรวยขึ้นอย่างทันตาเห็นแน่นอนข้อที่สองนั้นให้ท่านรักษาศีลห้าศีลแปดไม่ให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวในทุกวันพระรับรองว่าตัวท่านนั้นจะโชคดีมีเหล่าเทพเทวดาและมนุษย์อมนุษย์จะรักและเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองช่วยเหลือเกื้อหนุนตัวท่านไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีคนรักคนเมตตาทำการค้าการขายก็จะได้ดิบได้ดีและข้อที่สามนั้นให้ตัวท่านได้ใส่บาตรแก่พระอริยเจ้าทั้งหลายและคนยากไร้อนาถาให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูข้อนี้นั้นจะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภด้านการค้าขายทำธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองเงินจะไหลหลั่งมาหาแบบไม่ขาดสายไม่ขาดมือและข้อสุดท้ายนั้นให้ท่านไหว้พระนั่งเจริญสมาธิภาวนาจะเป็นการปลดปล่อยเคราะห์กรรมที่เราเคยสร้างเคยกระทำเจ้ากรรมนายเวรจะไม่มาจองกรรมจองเวรให้เราลำบากกายและใจอีกต่อไปถ้าเราทำเช่นนี้แล้วเจ้ากรรมนายเวรไม่มาจองกรรมจองเวรเราจะค้าขายทำธุรกิจอะไรก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีไร้อุปสรรคนานาประการหากใครคนไหนก็ตามได้ทำตามเส้นนี้แล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุถือเป็นบุญเป็นวาสนาถือเป็นการเบิกบุญเบิกดวงเปิดโชคชะตาเพื่อให้เราค้าขายทำธุรกิจการงานให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป